สวัสดีค่ะวันนี้มาพามาดู ไอเขาเอิ้นอย่างก็แล้วเนี่ย
บ่แม่
บอมเบย์ <laughs> หอมแขกดูเจ้าของเพิ่นนะหัว นี่เพิ่นเอาคนมาแก้หญ้า ถ้าเป็นหญ้าใบกวางนี่ต้องเอาคนถอน ถ้าเป็นใบแคบนี่ก็เอายาซีดได้ซีดหญ้าใบแคบเนาะดู หัว เพิ่น ปลูกใส่มะละกอ ดู มะละกอใส่ปุ๋ยสูตรยังเนี่ย
30เนี่ยสิ
30ใส่30ยังไม่ใส่ปุ๋ยสูตรเลยนะ
สุดหลังนี่ใส่ปุ๋ยลงหัว
โอ้ ใส่30 00ก่อน วันนี้ใส่มาใส่ได้เดือนแล้วบ่เนี่ย ได้เดือนแล้วใส่ลงหัวอะหยัง สูตรหยัง15 3 21สิ ของเนนซี่อะ นี่นะเฮงลงหัวเฮงปุ๋ยหวานอันเดียวกันนี่นะ ตัวท้ายสูง15 3 21
เย็นเย็น
เย็นเย็นบ่
มาลอง
ดู ถอนเอ้า
เงียง
คนนึงขึ้นทางแปลงเอ้า
เอาเป็นหยัง
เพิ่นบ่ซีดน้ำห้องเพิ่นก็เอาคนแก้บอกเบิดก่อนเนี่ย
เอา
ยานติฮะยานยาติ
มันก็แก้ยาอยู่
เพราะว่ามันสิปิวเนาะ
มันอยู่ เราก็ต้องเอาสนองนี่ตัว
หูหญ้าเขีย
เบิ่งมันอย่างว่าหมาย่องส่งเบิ่งหมาย่องบักกวาง ลงเฟซไปให้บักกวางเบิ่งแน่หมาย่อง
<laughs>
หมาบักกวางหมาย่อง
โอ้
เช้านี้
ไรคุบหนูอะ
โดดข้ามแป๊บเขาเฉยเลยควายเล็กอ่ะหักหมดพวก
หรือ โอ้ แกย่างามจังใส่ปุ๋ยจากครั้งแล้วเนี่ยของเจ้าวะ บ้านเอา3เฮียแล้ว
ปุ๋ยเรายังไม่ละลายอย่างลูก
ปุ๋ยเล่น2เฮียที30 00 2ครั้งแล้วก็ปุ๋ยลงหัวแล้ว มันเริ่มลงหัวแล้วยัง อันนี้ยังบ่จิ้มเนี่ยบ่มีมีดจิ้มตี ย่าเนี่ย
แล้วเพียมีถือ
โอ้มีดนำหลัง
มีดอยู่นำล่างหัว
เมาตีเนี่ย
เมา
<laughs> นึกว่าเมา
แล้วสามตาแล้วหาสิได้สองตานี่น่ะ
หรือ ไว้มืออื่นนี่ปลาหนึ่งตี
บ่อื่นเฮ็ดงานใหม่แล้ว
มืออื่นไปเฮ็ดหยัง
ปูเฟียงปูฟอกไปพุ่น
หรือปูเฟียงเขาเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเนาะ
กระเทียม
โอ้ปูกระเทียม
ผักเนาะ
เด็กพริกนะบ่ไปไทยทำเป็นตะบน
โอ้ยมันบ่มีเวลาไปอันนี้ก็มีแวบมาเดียวเดี๋ยวเขาจะไปฉีดยาหักคาดแล้ว
ไปมื้อเช้ากับเจ้าเลี้ยงแถว
ดีโอ้ได้เงินรายหรือว่าอันพี่ก็ได้จากเขาทอแสนบ่
แค่นั้นเนาะ
ได้แสนนึงอะ
ได้แน่นอน
ได้จะคุ้ง
130
หัวได้แสน
130 พุงอะพุงเท่าไหร่
650
วัว
วงใส่เจ้า
130 650
เป็นกว่า
หักค่าคนเก็บ10 บาทมันบ่ก็เหลือ550
เป็นเท่าแก่
กายให้เขาทั้งสอง
เป็นมีฟาดดีเด้อคนเด้อ
โอ้ปล่อยไว้มึงเด่น
เพิ่นเฮ็ดหลายผู้นี้เพิ่นลูกเพิ่นเรียนอยู่ ยังหนุ่มอยู่เฮ็ดเป็น10 ไร่ยายแมวเฮ็ดแค่3 ไร่ก็ขาลากแล้ว <laughs>
แมวเบิดภาระแล้วเนาะ
ยายแมวเบิดภาระแล้วพอได้ให้คลิปไป <laughs> เออ เพิ่นก็ซีดยาลงหัวแล้วยังซีดแล้วว่าเนี่ยปะเนี่ยต้องหัว ลำไยดีจังอะ
นักบุญกัน
บอมเบย์หรือหอมแขก เกษตรผสมผสานสไตล์ไทหล่มของแท้คุณเพิ่นก็สิเตรียมซีดยาคุมแล้วก็ซีปลูกกระเทียมอีกแล้ว ของคุณ สังเวียนอยู่ใกล้ๆนานี่นะจะค่อยแวบมาได้อยู่ไกลแวบไปบ่ได้